ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพับกระดาษ คลิปนี้ผมเลนจะมานำเสนอกระดาษสำหรับพับโอริกามินะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามและมีความสุขนะครับ กระดาษ เอ สี่ กระดาษ เอ สาม เอ สอง เอ ห้า ดับเบิล เอ ขออนุญาตใช้ภาพนะครับ สามารถพับ นกก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะมีความหนา แล้วก็คม แล้วก็ไม่เหนียวนะครับ ฉะนั้นก็ผมจะให้ดูคลิปอันนี้แล้วกัน ว่าผมพับตัวนี้ได้แต่ไม่เนียบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากระดาษไม่เหมาะกับตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแมลงใบไม้ของ Daniel Robinson นะครับ เขาออกแบบตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวที่ผมพับไปแล้วร้อยๆในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ประเภทต่อไปนะครับ จะเป็นกระดาษ Kami นะครับ หรือ Kami paper สำหรับพับนก หรือว่าพับอะไรก็ได้นะครับ ที่ง่ายๆ basic ไม่ยากเกินไปนะครับ นี่ก็จะเป็นกระดาษ Kami แบบ traditional นะครับ กระดาษเหนียวพอใช้ได้ อันนี้เป็นกระดาษ Kami double size จะมีสองสีในแผ่นเดียวนะครับ มาอันนี้จะเป็นกระดาษ poster นะครับ ผมพับโมเดล ของสตีเฟนวีเบอร์ไว้นะครับ อันนี้กระทิงแดงหรือกระทิงอะไรก็ได้นะครับ ก็ผมไม่แนะนำอีกอย่าง เพราะว่ากระดาษชนิดนี้พับได้แค่นิดเดียว คือพับเสร็จพอฉีกฉีกออกขาดเลยแหละครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ต่อมากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์สามารถพับเป็นหมวก พับเป็น ของเล่นสำหรับเด็กๆ หรือว่าเล่น Magic Trick ก็ได้นะครับ ก็พอพับได้อยู่ อันนี้กระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษทิชชู่สามารถพับตกแต่งโรงแรมในห้องน้ำหรือว่าพับเป็นดอกกุหลาบสำหรับนักมายากลบางท่านได้นะครับ นี่กระดาษห่อของขวัญจะมีความเฟอะตรงหน้ามันนะครับ หน้าหลังก็เช่นกัน พอพับแล้วกรีดแล้วอาจจะขาดได้ง่ายผมไม่แนะนำให้พับนะครับ อันนี้กระดาษ Kami แบบฟอยล์นะครับ ฟอยล์นี่ก็ดีมากผมชอบใช้ พับเป็นพวกเพชรพลอยหรือว่าจะเป็นแมลงบางชนิดก็ได้นะครับ ผมผมอาจไม่มีคลิปในภาพนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้พับมาล่วงหน้า อันนี้กระดาษแฟนซีนะครับ กระดาษแฟนซีสามารถพับนกได้เช่นกันดอกไม้กล่อง สวยงามเช่นกันครับ แนะนำพอควรนะครับ มาจะเป็นกระดาษของ Professional นะครับ กระดาษสาอุนริลหรือไทยอุนริลสามารถเอามาใช้กับโมเดลที่ Professional ใช้ได้นะครับ เช่นตัวนี้ Tasmanian Devil เขามีสอนใน YouTube นะครับ อันนี้ของ Tadashi Mori เขาจะมาสอนวิธีการทาบกระดาษ กับฟอยล์แปะด้วยกันนะครับ ซึ่งอันต่อมานี้จะเป็นการเอาฟอยล์มาแปะกับกระดาษนะครับ นี่เป็นโมเดลที่ผมพับจากหนังสือ Manuel Sergo นะครับ นักพับกระดาษระดับโลกคนหนึ่ง อันนี้จะเป็นด้วงครีม Metallifer Imperator นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นแมลงที่ดุ พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นทารันทูล่าอีกตัวหนึ่ง ของโรเบิร์ตเจแลงนักพับกระดาษระดับโลกจากนาซานะครับ โอเค กระดาษที่ไม่แนะนำนะครับ กระดาษห่อไปรษณีย์ พับอะไรไม่ค่อยได้มีสิทธิ์ขาดง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับ อันนี้พระพุทธเจ้าทรงอยู่บนดอกบัว ผมพูดอะไรผิดขอโทษด้วยนะครับ ทรงดอกบัวอยู่อยู่นะครับ อันนี้ออกแบบโดยโฮเจโอทาคาชิ นักพับกระดาษญี่ปุ่นระดับโลกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้กระดาษร้อยปอนด์หรือ hundred pounds paper นะครับ ซึ่งอันนี้กระดาษวาดเขียนซื้อได้ที่สนใจศึกษาพันธุ์เหล่านี้นะครับ ไม่แนะนำเลยแข็งมาก อันนี้กระดาษไหว้เจ้านะครับ กระดาษไหว้เจ้าก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ เพราะมีตะกั่วพอดีทีเดียวนิ้วติดตะกั่วเต็มเลยนะครับ ผมไม่แนะนำอย่างแรงนะครับ ไม่เลยนะ ไม่เลย ไม่เลย